เดี๋ยว
อ้าวครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรกับน้องช่องน้องต้นอ้อลูกพ่อชิดนะครับผมมื้อนี้นะครับผมเอาข่อยมาอวดเสือใหม่ครับผมบัดเสืออันนี้ของพี่ไอเอียงก่อน ของพี่ฮะ
โปรดินแซดมีโปรอะไรบ้าง add ไลน์มันด้วยสิ
โปรแซด add ไลน์เลยครับผมบอก add ไลน์ปากแปรเข้าไปเลยครับผม add ไลน์ปากแปรไปเลยครับผม ขายของก่อนนะครับ add ปากแปรไปนะครับ add ปากแปรไปนะครับผมนะอยากทราบโปรอะไรเพราะว่าตอนนี้ผมก็ส่วนมากขาย TP ครับ
โอเคโอเคค่ะ
ครับแต่ว่าลูตินแซดก็ยังขายเหมือนเดิมนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวมีคนนำค่าคอมมิชชั่นมาให้นะครับผมนะ ค่าคอมมิชชั่นกำลังเดินทางมากเลยครับผมสำหรับยูทูบเบอร์ที่ขายได้ที่ FC ซื้อให้นะครับผมของลูตินแซดแล้วก็ของ TP ก็อีกสักพักหนึ่งก็ต้องเอามาจ่ายแล้วล่ะครับผม <laughs> ช่วงนี้ขอเป็นไฟฟ้าครับผม ช่วงนี้ขอเป็นไฟฟ้าครับช็อตเรื่อยครับผม <laughs> ตั้งแต่ไปเที่ยวอันล่าวมานี่ครับผมหมดเงินเป็นล้านครับช็อตเรื่อยครับผมนะเบิ่งอู้ข่อยละเงึดไหลอันแม่มาต่อยเนี่ยมาตั้งกล้องแล้วก็นอนหลับ <laughs> ข่อยมานี่ข่อยสิพาบ่พุ่นบ่ยพ้น
เอาว่า
มื้อเช้า มื้อเช้า มื้อเช้าบ่
เศร้าว่าเศร้า
คนอีหยังมามึนคักแท้เอาข่อยถามดูเอาข่อยถามดู ไปหาหมอนี่ฮอดหมอมาแม่ข่อยเงึดหม้องนี้ล่ะ
เพิ่นหิวข้าว
โอ้ยกระโพดโพดบ่เด้อไปหาหมอหมอใกล้สิเอิ้นแล้วหนีมาเฉยวะนี่แม่
ข่อยหิวข้าวแห้งคนจังซี่แหล้ว
วันนี้มาหากินข้าวเลยเด้ผมมานั่งกินข้าวน้ำแขวนนะ
แม่น อืม
โอ้ยแล้วกับ ขี้ดื้อเด้สิไปเห็นงานน้ำเขาอีกเด้เมื่อกี้อะนะ
หัวเจ้าบ่ซ้ำมากอก
<laughs> ไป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 สิไปทางไหนก็ไปไปหาหมอหานั่นไหนมันเลี้ยวไปแล้วข่อยก็ว่าแล้ว เมื่อกี้ย่างไปเนาะสิไปเฮ็ดเวียน
ตกลงว่าไปหาหมอแม่นบ่น่ะ
แม่นไปหาหมอ
แล้วกี่ตัว
กี่ตัวดอก
บ่รู้คือกันเห็นถือถังน้ำมันไปพร้อมสงสัยสิไปซื้อถังน้ำมันมา
ถ้าเบิ่ง ถ้ากลับ มานี่มีหัวยาอันเก่านั่น
เออ
แต่ว่าบ่ได้ไป
แสดงว่าเราบ่ได้ไป
เออ
โอ้ยเราเห็นคลิปนี้เราก็จะไปซื้ออันใหม่มา
บ่มีดอก
แล้วสิไปร้านหมอซื้ออันใหม่มาผมสิว่า
เออ
เพราะว่าห่อยานี่ข่อยรู้สึกว่าข่อยเห็นป้าแตนซื้อมื้อก่อนนั่น
อ๋อ ถ้าป้าแตนมาซื้อก็สิบ่ได้ใช้
อืม
โอ้เป็นจังซั่นเนาะ
คนดื้อเลยเนาะ
บ่เขาได้หยังมาขี้ดื้อกระดอกกระเดียไปหาหมอนี่ฮอดหมอแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยอยากเว้าสู่ฟังนะอยากเว้าสู่ฟังอีหลีเด้อนะโพดโพเด้มาเมื่อเช้านั่งกินข้าวนำกัน
ฝากฮอดเพิ่นแหน่
ได้อีหยังของ
นะ
นินทาเพิ่นอีกแล้ว
ข่อยหนีหมอมา ข่อยหนีหมอมาว่าซั่นว่าโอ้ปวดโพเด้ข่อยไปทางได้อัน8โมงจน9โมงเนาะ <laughs> ข่อยเบิ่งคลิปผู้นั้นแล้วผู้นี้แล้วก็จนบ่ได้แล้วจักหน่อยแหม
อันคำว่าหิวข้าวเพิ่นน่ะเบิ่งเด้อข่อยสิเว้าให้ฟัง
เป็นข้ออ้างเพิ่น
อัน
กินพอแลดๆนี่นะกินข้าวอะนะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกน่ะบ่ได้หิวข้าวเด้
เฮ็ดเวียกเบิดมือบ่กินข้าวจักเทื่อ
อืม
ไปหาหมอชั่วโมงเดียวบอกว่าหิวข้าว
อืม
ว้ายผู้ใดสิเชื่อเจ้าผู้ใหญ่พ้น
บ่คือเนาะ อืม ข่อยเห็นด้วย
คนย่านหมอตัวนี้
เพิ่นย้านหมออันขูดแผลเพิ่นน่ะแหม
ก่อนเรื่อง
โอ้เพิ่นย่านหมอพูดแพ้เพิ่นเนาะ
ให้ข่อยขูดให้ก็ได้
สวัสดีนะคะอยู่กับฮันนี่สีกกอกนะคะอ่ะดูแอด
เอาป่ะฮันนี่มาจมอันพ่อใหญ่พ้นสู่ให้ฟังดูแล้วเป็นยังไงมื้อเช้านี่เรามาเราบอกว่าไง
มาเอามา แล้วว่าแล้วหิวข้าว
มันผมว่าปิดข้ออ้างเด้เจ้าบ่เคยเห็นบอลเราเฮ็ดงานเบิดมื้อแล้วเคยกินข้าวบ่เอา
โอ้ยบ่กินมือหันก็เอาขนมไปห้อยไว้แล้วก็ยังบ่ได้ซื้อ
ยังคือเก่า
ยังคือเก่า
เขาโพดเจ้าเอาไปห้อยไว้อันบ่อยู่อันมองสรีระองค์ปู่อะ
แม่น แม่น
เออ
เขาเอิ้นว่า
แล้วก็บ่กินคือเก่า
ก็บ่กินคือเก่า
เขาเอิ้นว่าย่านหมอได้บ่แบบนี้
ย่านหมอแล้วครับผมหนีหมอคนนี้ยังขี้ดื้อเลยเรียนหนีฮอดหมอไปพี่น้องเอ้ย
มันบ่แม่น บ่แม่นบ่แม่นมันบ่มีกำลังใจไปมาหากำลัง้ใจ
โอ
ถ้าแอชิดไปนำนี่สิต้องว่าเล่าสิบ่กล้าหนีเด้
อืมเจ้าคือบ่ไปน้ำเพิ่นเมื่อกี้นี่
แล้วคือบ่ไปนำเพิ่น
บ่ไปแล้วก็ย่านหมอกันเนาะ
เอา ไป
ปวดพ่อ
เบิ่งพยาบาลนะเด้พยาบาลก็มีแต่คนงามๆเออ
ฮะ เอาติพยาบาลบ่
ไปน้ำเพิ่นซะ
ไปสมัย
ติด
เพิ่นไปไทยแล้วบุ
ไปนำเพิ่น
คิดว่ายายคิดว่าล่ะลุงล่ะ
อ่ะ
พยาบาลน่ะสงสัยสิคนอายุหลายแน่สักหน่อย
เออแม่นอยู่ดอกแล้วบ่แม่นผู้สาวเพิ่นก็เลยมา
อืม
เอออันนี้เข้าเลย ยายละเด้อเป็นคนมาเด้อพ่อใหญ่พ้นเด้อ เจ้าไปหาพยาบาลผู้สาวพยาบาลผู้สาวเจ้าเลยเมื่อมา อันนี้ยายละเป็นคนเว้านะบอลชิดเด้อแต่ว่าชิดเห็นด้วยซื่อ
แสดงว่าพยาบาลเฒ่าแน่
ๆเนาะ เออเนาะ
แม่น
จะวางสันบ่แม่มาต่อย
อืมแม่น
นั่นแม่มาต่อยก็เป็นคนวางคือกันครับ <laughs>
อืม
นะอันนี้กับ
เขาคือนินทาเพิ่นดังแท้บัดนี้
บ่เป็นหยังครับผมมานินทารถ
บ่ดังเดี๋ยวเราสิบ่ได้ยิน
เราสิบ่ได้ยิน เว้ยเมื่อวานนี่ก็ฝากถึงลุงพลนะ
เว้าว่าได้ยินเลิศเนาะ
มื้อนี้มานินทาอีก
บัดนี้เพิ่นว่าเฮาว่า
คนนี้หยังพี่บะหนีฮอดหมอแหมข่อยละเงิดอยู่
นี่บ่อาทิตย์
ทั้งหลายเขาไปหาหมอบุนี้
อาทิตย์ มันเฮา
เออ
เนาะ
ว่าเท้าบวมเฮาว่าทาน้ำมันนังเถื่อมันยุบ
อ่า
บ่ มันต้องกินยาแก้อักเสบพุ่นว่า
อ่า
อืม กระเทิดแล้วก็ไปจับปิงน้ำพระจับแผลเพิ่นซะ
เออมาดูดเนาะ
เออ
อืม
มาดูดเอ้ยปิงดูดเลือดนี่มันดูด พวก สารพิษออกไปน้ำดี
แม่นบ่เจ้าลงแม่ซะ
แมนแมนแมน
เฮ็ดแนวใดเฮาสิ
บ่หาแล้วข่อยย่านปิง
ปิงขาวตัวห้าวเพิ่น
โอ้
เจ้าลงรอปิงให้เพิ่นแน่ซั่น
บ่ได้บ่ได้เฮาต้องเว้าเรื่องใหม่บ่ต้องเว้าเรื่องปิงให้มันย้านแหม
เออเขาบ่ต้องมาปิงมันย่านนะ
เว้าเรื่องพ่อใหญ่พ้นหั่น
กับเรื่องมันกับมื้อนี้ก็มีเรื่องเดียวนี่ล่ะที่สิเว้าสู่พี่น้องเพิ่นฟัง
เฮาค่อยเบิ่งว่ามันอันนั้นได้อาทิตย์
ฮะ
มันคือแผลก็คือแห้งแล้วเท่าคือบวมแห้งแท้
มันอักเสบครับมันอักเสบมันอักเสบคือของผมนี่แหละของผมก็เป็นเดือนเนาะส่วนที่หาย
บ่ อืม
แต่ลงขาดหน้าอยู่อันหน้าลุงเสือหั่น
อืมคือหายของเจ้าคือบ่ได้ตัด
เออ ของข่อยนี่มันอยู่เดือนนึงบัดนี้มีแต่คนบอกว่าไปหาหมอหมอสิได้คว้านแผลล้างแผลให้เรียบร้อยข่อยบ่ไปจักเทื่อแล้วข่อยสิมาคว้านแผลข่อยสิได้เตะหมอแล้ว
มัน
เพิ่น
ถ้าไป
บ่มี
ก็สิย้าน
นี่
เออนี่ข่อย
ควาดแน่นอนข้อยคิดนะ
บัดนี้ข่อยก็เลยหยุด2มื้อบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลย
บ่เฮ็ดเวียกเลย
บัดนี้แผลมันก็แห้งมันก็เซาไปเรื่อย
อันรุ่
คือหนึ่งเฮาบ่ได้ย่างดูนะแต่บ่ใช่เพราะนางดูบาดนี่
นที่หาย เออแม่น
เออบอกให้หยุดมื้อวานนี่หยุดเอาบอกง่ายๆมื้อวานหยุดกลับไปเชียร์กีฬาลูกแข่งกีฬาแล่นบึ้มๆน้ำเขาอีกบวมอีก
หยุดอยู่ไส บวมอีก
มื้อนี้ไปหาหมอกันหนีหมออีกโอ้ยปวดโพยเลย
อันแล้วมื้อนี้สิฮอดอยู่บ่หมอน่ะ
จัก
ข่อยคิดว่าบ่ฮอด
ค่อยว่าเราถือถังน้ำมันอยู่ใส่ถึงปั๊มน้ำ
แล้วก็สิไปซื้อน้ำมัน
คือสิ
มัน
แล้วก็
ฮอดปั๊ม
พุ่นแหละ
สิไป
นั่นล่ะ
รีอยู่ไสบุแล้วค่อยสิเข้ามาว่าไปหาหมอ
เออก็สิแม่น
เพิ่นก็สิซื้อยาห่อไหม
ไปซื้อยาห่อไหม
ไปซื้อยาห่อไหม ไปซื้อยาห่อไหม
คนละเงิดคือกันเด้
โอ้ยวันนี้
เขามีซอสอัน
คะแนนเพราะว่าอัน
ถ้าบ่ตัดขานี่เพิ่นบ่มีผักดอก
ได้ยินบ่
เดี๋ยวถ้าเพิ่นมาอีกเขาสิต้องไปสังเกตเบิ่งใส่เบิ่งห่อยาดูถ้าห่อยามันเป็นของเป็นอนามัยเนาะ
แม่น
เราบอกว่าจะไปรพสตเนาะ
เออ
ถ้าเป็นห่อยาเป็นอันของห่อยาใช่ไหมถ้าเป็นห่อยาของคลินิกหรืออันร้านเภสัช ก็แสดงว่าเราไปลักซื้อยาเราบ่ไปหาหมอ
โอ้ยถ้าไปนี่หันเรากลับมาแล้ว
เดี๋ยวถ้าค่อยจับผิดเราเฮา
ค่อยไปมื้อนั่นข้าวเดียวนึง
เราไปซื้อน้ำมันไง
เอาแมนบ่
เราไปซื้อน้ำมันมาใส่รถนี่ล่ะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วสิเฮ็ดงานอีกครับพ่อแม่พี่น้อง
เจ
อันพวกเจ้านี่บ่ใช่ว่าพวกข่อยบ่ห้ามเด้อพวกข่อยห้ามห้ามห้ามอย่าอย่าอย่าให้มันหายกันค่อยเฮ็ดหั่นว่า หาเวียกมาให้พวกข่อยเฮ็ดแล้วเจ้าก็มานั่งเฝ้านี่ก็เอาก็ได้ดอก
บ่ได้บ่ถือใจข่อย
บ่ได้มันบ่ถูกใจเพิ่นเพิ่นว่าอยู่ ย่านพวกเจ้าเมื่อยว่าซั่นว่า มันก็เมื่อยก็เมื่อยกับผู้ข่อยก็เศร้าดอกก็ว่าจังซี่ล่ะ ผู้ข่อยบ่เฮ็ดคือเจ้าพี่บ่าคือเจ้าเมื่อยปานใดก็เฮ็ดอยู่เบิดมื้อ สมน้ำหน้า
เอามา
เมื่อยเป็นสมน้ำหน้าเมื่อยครับผมสุดท้ายนี่ก็อย่าลืมนะครับบริษัทที่พี่สกินนะครับผมโอ้บริษัท
หือนะเขามารับลุงบ่
เอามารับวายพ่นมานะ
ใส่
พี่หมอมาแล้ว
ไปแล้วพี่น้องหุ่นวีวอหุ่น
นะ
โอ
โอ้
โอ
นะ
้ยบาดนี้
ครับผมอย่าลืมนะค้รับบริษัทผลิตภัณฑ์ของทีพีสกินนะครับของบริษัทมนโอมนะครับผมเนาะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นครีมทาหน้านะครับเซรั่มบำรุงผิวนะครับเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะครับซีบัตทอนพัทเบต้ากูแคนนะครับผมและน้องใหม่นะครับผมทีพีคอฟฟี่นะครับผมหอมมันอร่อยครับผมนะครับบ่หวานนะครับบ่หวานบ่หวานครับ
หอมคือผีเสือแน่ หอมคือผีเสือแน่
หอมเพื่อหอมตรงไหนวะ
โอ้
หอมมันสีหอนเลยครับ ถ้าหอมหลายๆมันสิกลายเป็นหอนเลยครับผม หมาเท่านี้นะโอเคครับผมที่พี่สกินนะครับผมจะลืมนะครับผมผลิตภัณฑ์ต่างๆในที่พี่สกินนะครับผมเนาะผ่านทุกๆคนทุกๆช่องนะครับผมนะบ่ว่า12 YouTube ได้อยู่ข้างลุงพลป้าแตนเนี่ยแหละครับผมเนาะก็เอาจังซี่นะครับผมเนาะซอยๆกันไปครับผมสิได้มีเงินมาสร้างองค์ปู่ให้แล้วนะครับเห็นว่าอยู่ข้างหลังนี่จะมีองค์ปู่นะครับผมเนาะพวกเขาก็กำลังสร้างกำลังเฮ็ดอยู่นะครับผมพอดีพ่อใหญ่พ่นเราหนีหมอบ่เศร้าป่วยจักเถื่อครับผมพี่น้องเอ้ยโอเคครับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ละจมเล่าซ้ำนี่ละมื้อนี้จมมื้อละเทื่อเราบ่อยู่ครับอาศัยตอนเราบ่อยู่นะจมเล่าถ้าเราอยู่จมเล่าเราสิฮะเราสิจมขึ้น
อ่ะเอชิด
ครับผมสวัสดีครับ
อัน รูทินแชทมีอะไรมั่ง
นะคะ สุดท้ายเนาะ
อ๋อรูทีนแซดผม
อ่ะ
ก็
ก็ไม่รู้นะครับผม
จะบอก
ชิดก็นินทาลุงพล
ฮะ